ครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสาม ครับ สี่ทุ่มหรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ คุณวาสนา นาน่วมนะครับ ผู้สื่อข่าว เขาจะว่าอยู่บางกอกโพสต์นะครับ บางกอกโพสต์ แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าว เรียกว่าหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ ของกระทรวงกลาโหม ซึ่งปกติเวลา คุณวาสนาปล่อยข่าวอะไรมาเนี่ย มักจะเป็นอย่างนั้น ผมจำได้ล่าสุดเนี่ย ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาเนี่ย คุณวาสนา ในวันคืนวันที่ สิบสี่ เนี่ย บอกว่าจะมีการ สลายการชุมนุม แล้วก็มีจริงๆด้วยครับ เมื่อ สิบเก้า นาทีที่แล้วนะครับ คุณวาสนาทวีตข้อความนะครับ ทวีตข้อความ ในหลวงรอสิบ ทรงแนะผู้พิพากษา ตุลาการชั้นปกครองให้ใช้ดุลพินิจ ทัศนคติที่เป็นบวก ต่อประเทศชาติและเหตุผล รู้จักวิเคราะห์ อะไรถูก อะไรไม่ถูก ตีบทกฎหมายให้เกิดความยุติธรรม ความสุขร่มเย็นและให้เหมาะสมกับ กฎหมาย กาลเทศะ ความจริงที่เป็นอยู่ มีเสียงครับ
การปฏิบัติหน้าที่นั้น นอกจาก ความรู้วิชาการ หรือความสามารถที่ได้รับการ ฝึกอบรมมาก็ต้องอาศัยดุลยพินิจ อาศัย สติปัญญา อาศัย สติ และเหตุผล ตลอดจน รู้จักวิเคราะห์ ว่าอะไร ถูกอะไรไม่ถูก และตี บทกฎหมาย ให้เกิดความยุติธรรม ท่านทั้งหลายจะต้อง พบกับประสบการณ์ ต่างๆที่เข้ามา และปัญหาต่างๆแต่เชื่อว่าด้วยความคิดหรือทัศนคติที่ เป็นบวกต่อประเทศชาติ ความคิดดีต่อประชาชนและส่วนรวม ก็จะเสริมความรู้ เสริมความสามารถที่ท่านได้มีอยู่ ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ อันสำคัญยิ่งนี้ ได้ และสามารถจะ เอาชนะอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆด้วยความถูกต้อง เพื่อความสงบ สุข ความเป็นสุข ของประชาราษฎรและประเทศชาติ ก็ขอเอาใจช่วยและขอให้ท่านทั้งหลายได้ประสบในสิ่งที่ท่านหวังไว้ในทางที่ดี และสามารถ เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนและส่วนรวมได้ต่อไปก็ขอให้พร
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที นายปิยะ ปะตังทา ประธานศาลปกครองสูงสุด นำตุลาการศาลปกครองชั้นต้น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้ นายอติโชคผลดี เลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง และนายประภัส ตันสุวรรณนนท์ รองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระ
ครับ แล้วก็ มีคนตอบกลับไปนะ ตอบไปหาคุณวาสนานะครับ ประเทศนี้ยังมีกฎหมายอยู่เหรอ ฝากแท็กนี้หน่อยค่ะ ฝากแท็กนี้หน่อยค่ะ เราต้องไปด้วยกันด้วยความรักครับ ประโยคนี้ดูย้อนแย้งพอเถอะไม่ทันแล้ว โอเคนะครับผมขออนุญาตรีทวีต ของคุณวาสนา นาน่วมนะครับ ก็นี่ฮะ คุณวาสนาทวีตข้อความนี้ออกมา แล้วลองดูว่าเธอสื่อสารอะไรเพิ่มขึ้นอีกนะครับ บิ๊กลือ อดีตผบ.ทร.เข้าถวายเงินรายได้จากการแข่งขันไตรกีฬานะครับ แล้วก็มีสองชั่วโมงที่แล้วทหารพรานหญิง กรมทหารพรานสี่หกฝึกทบทวนท่าพระราชทาน ใช้อาวุธประจำกายนะครับ สะพานเหล็ก บิ๊กช้างถวายพระกฐิน บิ๊กตู่ลั่นกฎหมายรังแกใครไม่ได้ แต่ถ้าส่อกระทำความผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้อยากดำเนินคดี แต่ถ้าบานปลายไปเรื่อย ก็ลำบากยันผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครแต่ต้องดูแลให้ความเป็นธรรม แก่ทุกฝ่ายครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ขอบคุณคุณวาสนา นาน่วมครับ สวัสดีครับ